นี้มีอะไรบ้างครับ
ของใช้ส่วนตัว
พวกอะไรครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ากับข้าวของแม่
เผา
จะเผาจะเก็บไว้ให้คนต่อไปไม่ได้
เก็บไว้ดีไหมอะย่า
คือไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้นั่นมันไม่สำคัญคือ ถ้าเกิดมีพวกขวดน้ำหอมน้ำหอม
อ๋อไม่มีไม่มี
เพราะว่าเวลาผมเผาแล้วมันเวลามันระเบิดเนี่ยมันไปโดนตาแมวตัวปล่อยน้ำมัน
อ๋อ
จะทำให้อุดตันได้
แม่ไปถวาย
ถวายดีกว่าค่ะแม่ให้ให้เอาไปถวายให้ใครก็ได้ค่ะ ที่เขาอยากได้
ก็เดี๋ยวตอนไอ้นั่นก่อนแล้วกันครับก่อน
ลองแกะดูก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ไม่แม่จัดแล้วไม่ใช่มี
เขาเขาเขา
ผ้าอนามัยของซักผ้า
อ๋อ เอานั่นเผาไปเลยแล้วกันค่ะเพราะมันไม่มีอะไร
เสื้อผ้า
ค่ะส่วนตัว
ไม่มีขวดน้ำหอม
ไม่มีค่ะไม่มี
น้ำมันพืชที่ไปทำกับข้าว
อ่าฮะ
ข้าวสารหอมแดง
อ๋อนั่นก็เผาไปเลยดีกว่า
โอเคงั้นได้ครับแต่ถ้าขวดน้ำหอมผมไม่อนุญาตนะฮะ
ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะไม่มี
มีแว่นตา มีรองเท้า
มีบาง
แก้วขวดพลาสติก
อ่าถ้าขวดแก้วไม่เป็นไรมันแตกแล้วมันก็ละลาย
แต่น้ำหอมมันจะระเบิดไงคะมันอัด
ถ้าน้ำหอมมันไม่ได้
เสื้อผ้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เสื้อผ้าใหม่
อ่ะครับเดี๋ยวขอแรงผู้ชายครับ
ขอแรง
ไม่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 
อ่ะเดี๋ยวแม่
เสื้อผ้า
หลักอ่ะ
กางเกงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ
แม่ถือมือแม่ถือมือหันหน้าออก หันนี่
ตัวแล้ว
แม่มานี่มายืนนี่แม่มายืนนี่
แล้วก็ไม่ได้จุดถูกของกัน
รับรับด้วยครับวาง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 ก่อน
ก่อน
เดี๋ยวป้าวางก่อนระวังมือเดี๋ยวผมขอดึงผ้าขาวก่อนยกยกบอก
ยกมือขาว
ใจเย็นเย็นเอาแหละเดี๋ยวไอ้แบงค์เนี่ยฮะเดี๋ยวตอนเผาผมต้องเก็บออกนะผมไม่เผา
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
เมื่อกี้เมื่อเช้ามาเห็นเขา
แม่มีในกระเป๋าเสื้อด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเผาค่อยเอาออก
อ๋อเดี๋ยวกระเป๋าค่อยเอาออกเออน้อง
ไอ้พวกแว่นตานาฬิกา
มี
แล้วก็
มีในกระเป๋าก็มี
คือเอาไปใช้กันได้นะครับ
ค่ะกางเกงก็มี
จะเอาไปใกล้หรือเอาไป
แม่ก็เอาไปใกล้ให้เขา
ว่าไอ้นี่ต้องให้เข้าไป
จะให้คนอื่น
ส่วนแว่นนาฬิกาเข็มขัดหมวกเอาไปใช้กันได้นะครับ
ใครจะเอาไหมจะเอาไหม
ใส่ถุง
มีคนเอาของขัดค่ะใส่ถุงเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเผา
ค่ะ